สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้พามาชมกับเชฟ Aveo นะคะ รถปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ไม่เคยแก๊สนะคะ เป็นเบนซินล้วนเลยค่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เลขไมล์น้อยๆค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะทุกท่าน รถสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ซื้อไปก็ไปใช้งานกันได้เลยค่ะ เครื่องเกียร์ดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้สบาย ภาษีพรบปี หกหก นะคะ เล่ม พร้อมเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยค่ะ รถอยู่แถวหนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ดูรอบๆคันกันให้ทั่วก่อนนะคะ ห้องเครื่องภายนอกภายในเนาะ ดูกันไปให้ทั่วๆนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ถ้าถูกใจก็ติดต่อเข้าไปหาผู้ขายได้เลยนะคะ ไปทดลองขับไปดูตัวจริงกันด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ภายในค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บาน แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงจอ เจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ภายในโดยรวมก็สวยแบบเดิมๆเช่นกันค่ะทุกท่าน หกหมื่น กว่าบาท ไปใช้งานกันคุ้มๆนะคะ กันแดดกันฝนกันลมหนาวกันได้สบายๆค่ะ ไปช้อปปิ้งก็ไม่ต้องหิ้วของให้เมื่อยนะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง มีทั้งด้านหลังนะคะ และกระโปรงหลังอีกค่ะทุกท่าน กว้างมากๆ นั่งสบายใช้งานกันคุ้มๆนะคะ ราคาเบาๆ สนใจคันนี้นะคะ หนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ เบอร์โทรผู้ขายพร้อมรายละเอียด แอดมินได้ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจเน้นติดต่อไปโดยตรงและไปดูรถด้วยตนเองค่ะ แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ